เด็กน้อยนะคะก็ยังกินนมกันตาแป๋วๆเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องวาเลนไทน์เนี่ยเป็นน้องที่ตัวเล็กที่สุดในสามตัวที่ถูกคนเอามาทิ้งขยะนะคะ สามตัวนี้น้องวาเลนไทน์จะตัวเล็กมากกว่าเพื่อนนะคะ ก็เลยติดขวดนมยาวๆเลยนะคะ ส่วนน้องคริสต์มาสเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่ค่อยกินขวดนมแล้วนะคะ ก็สามารถกินอาหารเปียกได้แล้วก็อิ่มแล้วไม่ต้องหิวนมเหมือนพี่สองตัวนี้นะคะ เหมือนน้องสองตัวน้องอีสเตอร์กับน้องวาเลนไทน์เนี่ยจะยังติดขวดนมอยู่นะคะ ก็เลย ซื้อผ้าผูกเปมาให้ใหม่นะคะ แล้วก็พอกินนมเสร็จเนี่ยวันนี้พี่ลูกคลื่นลูกสาวผู้กองเนี่ยเขาจะต้องกลับไปทำงานแต่เช้านะคะ ก็เลยจะต้องไปส่งกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยก็รีบปลุกน้องมาให้ตื่นมากินนมนะคะ แล้วก็เข้าห้องไปกินอาหารเปียกกับแม่มณีนะคะ ก็ต้องรีบออกจากบ้านกันเช้าหน่อยวันนี้นะคะ ส่วนเมื่อคืนเนี้ยก็มีเรื่องราวของน้องโลมานะคะ กับน้องโตโร่นะคะ เขาก็เล่นกันนะคะ แล้วก็น้องโตโร่เนี่ยนับวันก็ยิ่งจะร้ายกาจมากขึ้นนะคะ น้องแมวตัวที่ตาบอดทั้งสองข้างนะคะ เผื่อพี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ จะได้ทราบว่ามีที่มาอย่างไงนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะ เล่าเรื่องราวของน้องโตโร่เนี่ยยาวๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เผื่อท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยจะได้ทราบเรื่องราวของน้องๆ รวมถึงน้องตัวอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเล่าไป แล้วข้างบนหลังตู้เสื้อผ้านั้นก็คือน้องปูม้านะคะ น้องปูม้ากับน้องโลมาเนี่ยจะสนิทกันมาก แล้วน้องปูม้าเนี่ยจะไม่ชอบผู้กองเลย จะไม่ชอบเข้าใกล้ ตอนที่เลี้ยงระบบเปิดเนี่ยน้องปูม้าตัวเนี้ยเคยเดินไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ไปตามถังขยะไปตามถังน้ำของหมู่บ้านไปทั่วไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านมา แล้วก็จะออกไปเที่ยวใหม่เป็นตัวที่เที่ยวเก่งมาก เพราะฉะนั้นตอนที่ผู้กองเลี้ยงเขาระบบปิดเนี่ยเขาค่อนข้างหงุดหงิด แล้วก็ค่อนข้างจะไม่พอใจ แล้วก็ตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ไปไม่ทราบว่าไปโดนรถชนหรือว่าโดนอะไรมานะคะ ขาหัก แล้วผู้กองก็ต้องพาเขาไปหาคุณหมอเพื่อเข้าเฝือกนะคะ ช่วงที่เข้าเฝือกเนี่ยก็ต้องจำกัดบริเวณขังไว้ในกรงเล็กๆเนี่ย อันนั้นยิ่งทำให้เขาเกลียดไม่ชอบผู้กองเข้าไปใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้คือน้องสบายนะคะ น้องโลมาก็กำลังจะโชว์ว่าเวลาที่เขานอนอยู่หรือว่าเดินอยู่อย่างเงี้ยน้องสบายชอบมาไต่หลังเขา แล้วก็มาเดินเดินบนหลังเขานะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของน้องโลมากับแมวในบ้านเนี่ย หรือว่าความสัมพันธ์ของผู้กองกับแมวในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกัน เพราะว่าน้องโลมาเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็จะค่อนข้างเล่นตลกตลกแรงๆอะไรที่มันแปลกไปจากผู้กองอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพเขาแบบนี้ นี่อีกตัวหนึ่งน้องปลากิม เขาก็จะโชว์ให้ดูว่าเวลาที่เขาเรียกน้องปลากิมมาไต่หน้าอก เขาสามารถทำได้ เรียกน้องปลากิมมาไต่หน้าอกเขาได้นะคะ แล้วตัวที่ขี้อิจฉาก็คือน้องปูม้าเนี่ยก็จะดูสายตาน้องปูม้าซะก่อน ก็จะดูขี้อิจฉาเวลาที่เห็นน้องโลมาไปเล่นกับน้องๆตัวอื่นนะคะ เนี่ยน้องโลมาจะพยายามจะทำให้ดูว่าน้องปลากิมเนี่ยเวลาเรียกนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ก็จะสามารถไต่ขึ้นอกได้ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่แม่ไม่ถ่ายคลิปเนี่ย เวลาที่เขาเล่นกันเองเนี่ย เขา ทำตามแล้วก็เชื่อฟังน้องโลมามาก ให้ทำอะไรเขาก็จะทำนะคะน่ะเดี๋ยวดูน้องปากิมก็ทำได้กันอยู่นะคะ เขาน่าจะสื่อสารอะไรกันได้มากกว่าผู้กอง จริงๆแล้วผู้กองเนี่ยเลี้ยงแมวจรแบบนี้มาตั้งแต่ น้องโลมาเล็กมากประมาณสองขวบสามขวบเรื่อยมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณย่าปินปินเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่น้องโลมาอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วก็ทุกวันนี้คุณย่าปินปินก็อายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปีไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องโลมาก็อายุ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ก็เรียกว่าอยู่ด้วยกันมาคลุกคลีกันมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือน้องบัวลอยนะคะ แล้วส่วนพี่ลูกคลื่นเนี่ยก็จะอยู่คลุกคลีกับน้องๆอย่างเงี้ยเช่นกัน แต่ว่าในขณะเนี้ยพี่ลูกคลื่นเนี่ยก็จะออกไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็จะนานๆกลับบ้านที แล้วจริงๆแล้วพี่ลูกคลื่นเนี่ยเป็นภูมิแพ้ชนิดที่รุนแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่กลับบ้านมาเนี่ยเขาก็รักแมวอยากจะเล่นกับแมวนะคะ แต่บางทีก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ตอนนี้เขาก็ต้องรักษาตัวเองกับหมอจีนอยู่นะคะ สำหรับลูกสาวคนโตซึ่งชื่อว่าพี่ลูกคลื่นนะคะ ส่วนตัวนี้น้องบัวลอยนะคะ แล้วน้องอีสเตอร์เนี่ยเขาเดินหลงออกมาจากห้องที่ผู้กองกักบริเวณไว้ยังไงไม่ทราบนะคะ ก็มาเจอกับน้องบัวลอย จริงๆแล้วการที่ปล่อยลูกแมวเล็กๆออกมาแบบนี้ผู้กองก็พยายามระมัดระวังอยู่นะคะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอาจจะมีน้องแมวตัวอื่นที่ผิดกลิ่น แล้วอาจจะไม่ชอบ และอาจจะฟัดเป็นเรื่องเป็นราวจนถึงขั้นบาดเจ็บหรือว่าล้มตายอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ผู้กองก็ระวังอยู่นะคะ ก็ต้องรอเวลาให้น้องๆแก๊งถูกทิ้งขยะสามตัวเนี่ยโตมากกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ น้องโตโร่กันดีกว่านะคะ น้องโตโร่ก็กำลังหาเรื่องพี่หมื่นนะคะ พี่หมื่นเนี่ยแอบอยู่ในโต๊ะตรงนั้นเนี่ยดูน้องโตโร่นะคะ เกน้องๆตัวอื่นเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันนะคะ ยิ่งโตยิ่งเกเรสำหรับน้องโตโร่ถึงแม้ว่าตาทั้งสองข้างเนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูน่าสงสารแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกๆเนี่ยทุกคนก็บอกดูน้องโตโร่แล้วน้ำตาไหลเลยนะคะ ดูโตโร่แล้วน่าสงสารจังเลยนะคะ ก็ดูฤทธิ์ของน้องโตโร่นะคะ ดูหางกวัดไกวแบบจะขย้ำเหยื่อนะคะ พี่หมื่นเนี่ยจริงๆแล้วพี่หมื่นอายุมากกว่าโตกว่าน้องโตโร่นะคะ แต่ว่า ก็บางตัวเนี่ยนิสัยดีไม่ชอบสู้ใครนะคะ ก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ น้องโตโร่เนี่ยถ้าผู้กองได้ได้ยินเสียงเขาเกเรคนอื่นแล้วผู้กองดุปุ๊บเนี่ยเขาจะเฉยไฉไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าทำเนียนไปอย่างอื่นเลยสำหรับน้องโตโร่เนี่ยฉลาดฉลาดมาก ก็ชอบเล่นแรงๆด้วยเวลาเล่นกับผู้กองหรือว่าเล่นกับน้องโลมานะคะ บางทีก็ งับขากัดขาเล่นแบบแรงๆเลยกัดแบบคล้ายๆจะจริงจังเลยทีเดียวดูนะคะ นี่ขาน้องโลมาโดนเกาะไปแล้วนะคะ น้องโลมาน้องโตโร่เนี่ยเกาะติดแบบนี้เลยนะคะ เล่นกันอย่างเงี้ยเป็นประจำนะคะ แล้วน้องโตโร่เนี่ยก็จะเล่นแรงๆแบบนี้นะคะ ตามประสาน้องแมวเพศผู้บางทีก็ต้องโดนดุไปบ้างเหมือนกัน ตามเตียงตามโต๊ะสูงๆในบ้านเนี่ยน้องโตโร่สามารถปีนขึ้นปีนลงเองได้นะคะ เขาก็จะเรียนรู้ กับการที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ตอนที่รับน้องโตโร่มาเนี่ยอายุประมาณแค่สองเดือนเองนะคะ เท่าๆกับน้องๆลูกแมวที่ถูกทิ้งขยะมาสามตัวนั้นตัวเล็กเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้อายุประมาณสักสิบเดือน สิบเอ็ดเดือนยังไม่ถึงขวบเลยนะคะสำหรับน้องโตโร่นะคะ แล้วส่วนตัวนี้น้องแสนสุขนะคะ ผู้กองตอนนี้ พาไปฉีดยาทุกวันติดต่อกันมาช่วงสงกรานต์นะคะ ผู้กองก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่กับน้องๆนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ ตรวจเลือดเมื่อวานนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าผลเลือดเนี่ยเริ่มดีขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าดีใจมากเลยเมื่อวานนี้ เพราะว่าพยายามฉีดยาแล้วตรวจเลือด ฉีดยาแล้วตรวจเลือดมาหลายรอบมากนะคะ ผลเลือดก็ไม่กระเตื้องขึ้นเลย ไม่หนำซ้ำเม็ดเลือดแดงยังแย่ลง แต่เมื่อวานนี้คุณหมอบอกว่า เม็ดเลือดแดงอ่ะดีขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยถึงจะทรงตัวอยู่อ่ะก็ยังมีความหวังที่จะได้ลุ้นต่อไป แล้วดูจากสภาพภายนอกเขาเนี่ยดูดีมากนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็ไล่เกน้องฟินแลนด์ คือเวลาที่ไล่เกน้องฟินแลนด์เนี่ยจะรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบ แล้วก็จงเกลียดจงชังน้องฟินแลนด์มาก น้องฟินแลนด์ก็จะวิ่งหนีแล้วก็ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะคะสำหรับน้องฟินแลนด์กับน้องแสนสุขนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการที่อาการของน้องแสนสุขดีขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็คอยดูคอยติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับอาการของน้องแสนสุขนะคะ ผู้กองเนี่ยลุ้นทุกวันแล้วก็ พาน้องไปฉีดยาทุกวัน วันไหนที่ไปทำงานแล้วต้องกลับบ้านถึงบ้านค่ำมืดยังไงก็แล้วแต่ก็จะต้องพาน้องแสนสุขไปฉีดยานะคะ ไม่ว่าน้องตัวไหนก็แล้วแต่ที่ป่วยนะคะ ส่วนแม่สายรุ้งสบายดีนะคะ ก็ยังมีท่าทีแบบนี้กับผู้กองอยู่เรื่อยไป อยู่ในบ้านนี้มาปีกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่คุ้นเคยกันเลย แล้วสำหรับน้องเล็กๆเนี่ยตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยผู้กองจะใส่กรงแบบนี้ให้เขามานั่งรับแดดหน้าบ้านนะคะ แดดอ่อนๆ หรือว่ารับลม นี่ก็จะมีน้องสกายกับพ่อนมทองหยอดนะมันอยู่เป็นเพื่อนน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นท์ทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวนะคะ หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ผู้กองได้แจ้งที่อยู่ แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นท์นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยจะช่วยสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks นะคะ เพื่อเป็นยินดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นท์ทุกการติดตามนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ